พลพรรคนักปรุง
เมนูนี้เป็นเมนูไข่งงๆนะฮะที่บอกว่าเป็นเมนูไข่งงๆจริงๆแล้วคนไปได้แรงบันดาลใจมาจากร้านอาหารหนึ่งที่ผมทานประจำก็คือเขาจะมีเมนูหนึ่งที่เขาเรียกว่า frittata frittata จริงๆแล้วมันเป็นไข่เจียวสไตล์อิตาเลียนที่ทำให้เกือบสุกบนกระทะแล้วก็ไปอบต่อนะครับมันจะมีความหนานิดหนึ่งแต่ร้านที่ผมไปทานประจำเนี่ยเขาทำ frittata บางมากบางแทบจะเท่าไข่เจียวบ้านเราเลยนะครับแล้วเขาก็เอา หมูผัดกะเพราเนี่ยครับใส่เข้าไปใน frittata โรยด้วยชีสพาร์เมซานก็เลยเกิดไอเดียว่า อร่อยดีทานทุกอาทิตย์ก๊อปปี้เขามาทำเล่นในรายการดีกว่าไม่ยากเลยครับ ส่วนประกอบที่ใช้ในเมนูนี้นะครับก็ล้วนเป็นส่วนประกอบที่มีติดตู้เย็นบ้านเรานะครับอย่างเนื้อหมูบดนะฮะปรุงรสนิดนึงนะครับน้ำปลาก็ได้วันนี้ผมใช้เป็นซีอิ๊วขาวแล้วกันนะฮะอ่าเสร็จแล้วเราก็คนๆนิดนึงนะครับถ้าเราทำเยอะๆนะครับก็นวดไปเลยนะครับ อ่าหมูของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ตรงนี้นะครับเราก็จะมีกระเทียมมีพริกแล้วก็มีหอมใหญ่นะครับหอมใหญ่ก็เป็นเต๋าๆนะครับส่วนพริกก็ซอยได้เลยครับ กระเทียมนะครับผมสับก็ได้หรือซอยก็ได้นะฮะ และเพื่อรสชาติที่โดดเด่นนะครับทำให้อาหารของเราเนี่ยหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นและแถมยังดีต่อสุขภาพด้วยผมเลือกใช้น้ำมันรำข้าวขิงครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวขิงเนี่ยมีวิตามินและก็มีสารอาหารตามธรรมชาติที่ดีต่อสุขภาพอยู่มากมายและก็ในปริมาณที่เยอะอีกด้วยนะครับเราก็จะใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับ ไข่ไก่นะครับเราใช้ทั้งหมดสามฟองเดี๋ยวเราจะปรุงตัวเนื้อไข่ของเรานะครับซึ่งเครื่องปรุงรสเนี่ยผมก็จะคิดถึงอารมณ์ประมาณผัดกะเพรานะครับจะใส่ซีอิ๊วดำก็กลัวว่าเขาจะดำเกินวันนี้ก็เลยขอใส่เป็นซอสหอยนางรมนะครับ นอกจากนั้นนะครับปกติแล้วเราก็จะใส่ครีมใส่อะไรเล็กน้อยวันนี้เลือกใส่เป็นกะทินะครับถ้าจะไม่ใส่กะทิคุณผู้ชมจะใส่เป็นนมก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ตีไข่ของเราครับไม่ต้องตีแบบเอาอากาศเข้าไปให้ฟูมากนะครับไม่จำเป็นครับผมในระหว่างนี้นะฮะน้ำมันร้อนแล้วครับกระเทียมพริกลงไปได้เลยครับ หอมใหญ่ด้วยนะครับ เราผัดให้หอม นุ่มผัดให้กระเทียมหวานนะครับเมนูนี้นะครับเราสามารถเสิร์ฟในกระทะเลยก็ได้นะครับกระทะของเราจะต้องเข้าเตาอบได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีจริงๆเราอาจจะทำให้สุกบนกระทะส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็เทใส่พิมพ์เค้กแล้วเข้าอบก็ได้นะครับหลังจากนั้นใส่เนื้อหมูครับ วันนี้นะครับเราทำเป็นรสกะเพราดังนั้นผมใช้ส่วนประกอบของเนื้อหมูบดเนี่ยครับเราเลยต้องผัดให้เขาสุกก่อนนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ ไข่ไก่ครับผมใส่ลงไปเลยครับอ่ายีนิดหนึ่งนะครับ กะเพราครับผม เอาละครับพอส่วนประกอบของเราสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาออกจากความร้อนปิดไฟเลยครับโรยชีสมอสซาเรลล่าลงไปครับนี่ฮะส่วนประกอบด้านบนยังไม่สุกดีนะครับ และเราก็นำเข้าเตาอบนะครับอีกประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม จะกินในรูปแบบเป็น breakfast เป็น brunch หรือจะกินกับข้าวเหมือนไข่เจียวบ้านเราก็อร่อยครับ